ก็วันนี้มาเขาบอกอะไรให้มาอะไรนะ New Spirit
อะไรนะ
เวทีจิตวิญญาณใหม่
อ๋อ
ฟังกันสักนิดครับเพลงฉ่อยเอาแบบแนวพื้นบ้านพื้นบ้านฟังกันแล้วเดี๋ยวก็มีสาระความรู้สอดแทรกด้วย
ครับผม ถูกต้องครับ
ครับผมต้องบอกซะก่อนว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ทำผักพื้นบ้าน
อ่า
แต่เรารับประทานผักพื้นบ้านเป็นประจำ
ถูกต้อง
โดยเฉพาะบ้านนอกเนี่ยเขาปลูกกันเองกินกันเอง
ตามรั้วนะพืชผักสวนครัว
เออตามรั้วเรากินกันตลอดใช่ผมเดินไปริมรั้วผมไปเด็ดตำลึงมากินไปไปเจอชาวบ้านผม
อ่า บ้านใคร อ๋อคือบ้านชาวบ้านเขา
เออก็ไปเอามาได้หมดเลยแล้วเขาก็แจกจ่ายกันเหลือใช้
อ่า
วันนี้มีเยอะแยะได้เดินดูแล้ว
ครับผมก็คือใครจะหยิบกลับบ้านก็หยิบกลับได้เลย
เอาเวลาเรามีน้อยเราจะคุยกันมากเสียเวลา
ตามเพราะ อ่าดูได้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 
เออ เออ เอ
เสียงตบมือคือกำลังใจของพวกเราขอบคุณครับ
อชา
ช้า
คราวที่แล้วร้องไง
อ่าทำไม
เพลงเขย่าพับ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 จะเอ้ยเพลงเขย่าพับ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 เลย
ทำไมอ่ะ
มาเก่าไปเยอะเหมือนกัน ไม่เกี่ยวกัน
หมาอยู่ข้างใน
เออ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 
จะ
มาฟังเพลงฉ่อยกันสักหน่อยพี่น้องเพราะมันเป็นทำนองเพลงไทย
ว่าเอชา
เอ
เอชา ชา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 น้อยแม
เพ่ราะมันเป็นทำนองเจ้าหนอว่าเพลงไทยสวัสดีครับทุกทุกท่าน ที่มาเที่ยวงานละกันทั้งหญิงชาย
อ่ะ
สวัสดีครับแขกท่านผู้มีเกียรติ
ถ้าคนไหนที่แกเกลียดสวัสดีทำไม
ว่าไงมันคนละมันคนละอย่างกัน
อ้าวกับ อ่ะคนละอย่างเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เกลียดอย่างนั้นแขกท่านผู้มีเกียรติคือผู้มีเกียรติยศไง
อ๋อเกียรติยศอ๋อแต่นึกว่าแกเกลียด
สวัสดีครับแขกท่านผู้มีเกียรติมานั่งกันเบียดเสียดกันอยู่เรียงราย
อ่ะ อ่ะ
วันนี้เครือ ซี เอส เอ อังกฤษอังกฤษหน่อย วันนี้เครือ ซี เอส เอ เขาได้เชิญมา
อ่ะ
พวกเราหนานะจึงมาได้
ถูกต้อง
ผมอาจารย์สุเทพน้องการก็มาเดี๋ยวจะมีพ่อมาหามากันสามนาย
ครับผม อ่า
ว่าสามคนเรามากันสามขาเฮ้ยว่าสามคนแล้วมากันสามขา
นี่พี่เทพจ๋าฝั่งน้องชายเรามากันสามคนต้องมากันหกขาที่แกบอกสามขานะมันขาไพ่
ทำไม
โอ้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
คือว่าสามคนสามขา
โอ้โหนี่ใครว่าไมคนตีดัมมี่เลย
เอ อ
เออ
ว่าสามคนก็ต้องมีหกขา
หกขา
บอกว่าสามคนก็ต้องมีหกขาคุณน้อยก็โทรไปหาฉันจึงมาไว
จ้า อ่
เขาบอกให้มาฉอยเรื่องผักพื้นบ้านร่วมกันสืบสานและวิถีไทย
ใช่
บนเวทีนิวสปิริต
โอ้ยแหมกระแดกพูดอังกฤษนี่ช่วยแปลเป็นไทย
อ๋อ
โอ้โหมีภาษาอังกฤษมาด้วย
เวทีนะนิวสปิริต
อ่ะ
เวทีแห่งจิตวิญญาณใหม่
เออ
แห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สี่
ครับผม
พืชผักมากมีทั้งผลไม้
ว่าธุรกิจสีเขียวว่าเรามาดูกัน
เออ
นี่ชวนทุกท่านว่าเข้ามาดูได้
เออ
ใครจะกินอาหารและผลไม้ที่มีเรื่องปลอดพิษสิพี่และท่านจะปลอดภัย
ทำไมครับ ก่อนจะซื้ออาหารต้องควรคิด
เออ ครับผม
เลือกที่ไร้สารพิษแล้วมันจะปลอดภัย
ถูกต้อง
เออ เขามากับเราเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เอ๊ะยายคนน้องก็มากับเราเปล่า
ยาย
ยายเอาไม้ไหมเอาไม้ให้ยายหน่อยน้องจ๋าเออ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 พืชผักมากมีกันนะทุกท่าน
ครับ
เราจัดสรรเอามาจำหน่ายเอามาให้ชมกันควรคิด
ขายจะขายไม่ได้เอาไว้ที่ฟรี
เรื่องของธุรกิจสีเขียวยังไง อ่า
ขายจ้าอยู่ตรงนี้ขายสวัสดีจ้าสวัสดี อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยใครเอาสายสิญจน์มามัดกูเนี่ย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกัน
ตายปะกะมา
กูยังไม่ตาย
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ เออ
เอ๊ะฉันเป็นแม่ค้าใช่ไหม
โอ้โห
ก็คนมองไม่เยอะจะไม่รู้แกได้
โอ้เนี่ยแกห่อผักมามากมายกันขนาดนี้
อะ
เออ
แกคงขับแท็กซี่แล้วมั้งอีงามไส้
ว้าย
โอ้
เป็นแม่ค้า
เออ
ก้าวร้าว
เออ
แหม
อ่ะ ทำไมมีอะไรบ้าง
ฉันเป็นแม่ค้ามากมีขายนู่นขายนี่ฉันก็เอามาขาย
อ่ะ
เออมีผัก
วันนี้ฉันมาขายนี่ ขายนี่นะต้องจำไว้
เออ
ขายผักมากมายผลไม้มากมีคุณผู้ชมทั้งที่อยู่ที่แดนไกล
เออ
วันนี้ฉันขายให้กับคนจะซื้อ
เออ
ถ้าคนไหนไม่ซื้อฉันก็ไม่ขาย
งั้นเลยเหรออ่ะแล้วขายจากของอะไรของที่มี
มีผักมากมายอย่างนี้
เออ
มีนู่นมีไอ้นี่มีไอ้นั่นขาย
เออเออเยอะเลย
ไอ้นู่น ก็มี
เออ
ไอ้นี่ก็มากมาย
โอ้โห
เออ
มีผักมีผลไม้
ยะ เออ
มีผลไม้แล้วก็มีผักใคร
เออ
ก็ยังมองไม่เห็นผลไม้
จะกินผลไม้ ซื้อได้
เออ
เออ
ถ้าใครจะมาซื้อ ถ้าใครมาซื้อนะจ๊ะ ฉันก็จะละขายให้
เออถ้าไม่ซื้อล่ะ
ถ้าใครแล้วก็ไม่มาซื้อ
เออ
รับรองกูไม่ยกมือซื้อให้
โอ้โหยาย
กูก็ไม่ขายอ่ะ
เออ
อายายจ๋าช้าง
เนี่ยวันนี้เขามีเครือข่ายมาเยอะเดี๋ยวอ่านให้ฟังแล้วกันเออเออท่านใดได้ชมบอกว่าโอเคเรื่องเพชร
โอ้โห อ่าอ่าอ่า
เรื่อง ซี เอส เอ จากกลุ่มเครือข่ายเช่น ซี เอส เอ ภาคประสานใจ อันนี้แสนดีจัง ละมาจากด่านช้างกาญจนบุรีไง
จ้า
ซี เอส เอ สนามชัยเขตของเราอยู่ไหมครับอยู่ไหมครับอยู่ตรงไหนครับมาไหมครับกลับไปยัง เออ ซี เอส เอสนามชัยเขตของเรามาจากฉะเชิงเทราแล้วก็ดีหลาย
ขายของขายของ เออ ฉะเชิงเทราก็มา
ซีเอสเอ ตะกร้าปันผักนี่ดีจริงหนอจากกทมณเมืองหลวงไง
โอ้บ้านบ้านบ้านเราบ้านเรา
มี มีจากไร่ทองของดีจริงเชียวจากวังน้ำเขียวก็นำสาระมาให้ ว่า ซี เอส เอ ไร่ปลูกรักนำเรื่องผักเอามาให้
อันนี้เคยไป
ไร่ปลูกรักนำเรื่องผักดี
ดีดีดี
จากราชบุรีมาฝากหญิงชาย
เออ
ซี เอส เอ บึงชำอ้อ
อ่ะ
จากปทุมธานีบ้านแก
บ้านผมเลยปทุมปทุม
เออ จากปทุมธานี
เออ
ก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากกับคนไทยและมีพลังธุรกิจใหม่เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใครดูก็มีโชคเข้าใจไหม
จ้า อ่า
เออมีเยอะเลยนี่มีโปรเจกต์มากมายก็หลายกิจกรรมก็มีโปรเจกต์มากมายและมีหลายกิจกรรมคนเมืองควรนำเอาไปใช้
ถูกต้อง
เรื่องผักพื้นบ้านของไทยใช้โอเรื่องผักพื้นบ้านของไทยใช้โอเวอร์
ใช่
นี่กำลังจะ go inter นะแกก็รู้ไหม
ถูกต้อง
อยากชวนคนไทยช่วยอนุรักษ์ผักพื้นบ้านอยากชวนคนไทยช่วยอนุรักษ์ผักพื้นบ้าน ช่วยกันสืบสานวิถีไทยเอชาเอชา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 
เอชา เอ ชา ชาชาชา น้อยแม
นี่ก็ห่มดเรื่องผัก